สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเรา junqko ในเกม
Cookie Run Kingdom เย
เย้
้
เอฟเฟกมา ก็เนื่องจากว่าวันนี้มีอัปเดตใหม่มีตัวละครคุกกี้ตัวใหม่เข้ามานะคะ
โอเค
เป็นตัวอะไรคะ
Strawberry Crepe คุกกี้นั่นเอง
แล้วก็มีแพ็กเกจมาขายด้วย เราเติมได้ไหมอ่ะ
ขายของอีกแล้ว
ขอเติมได้ไหมอ่ะ
แพงไหมอ่ะ
นี่ไง
299ได้อยู่ได้อยู่
งั้นเดี๋ยวเราลองมาเปิดกันไหม
ได้
โอเค งั้นเราไป
เดี๋ยวแพ็คนี้ได้อะไรบ้างอ่ะ
แพ็คนี้ก็จะได้เป็นตัว Epic การันตี1ตัวนะ แต่ว่า ต้องสุ่มอยู่ดีนะว่าจะได้ตัวไหนนะ ไม่ได้การันตีว่าจะได้ Strawberry Crepe
นี่
แล้วก็ได้ตัว Arena 10 ใบนะคะ แล้วก็ยังได้คริสตัลอีก 1,200 แล้วก็ได้ไอตัวนี้ Light of Truth เนี่ยเอาไปทำอะไรได้นะ
เอาไปเปิดน้องวานิลา
ก็ไปลุ้นกันต่อได้นะ โอเค งั้นเราลุยเลยไหม
ลุย
ไป เงินใครอ่ะ
นี่
โอเค เราเติมไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน มันเปิดเลย
มาเรื่องเราว้า
มันการันตีอยู่แล้ว มันการันตีอยู่แล้ว
เอาละ วิ่ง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  ตื่นเต้นทำไมเนี่ย
หลายตัวหลายตัวไหม
มันการันตี
ตัวเดียว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ข้ามเลยข้ามข้าม
เฮ้ยได้เศษมา2อัน อ่ะ ทีนี้ของจริงละทุกคน
ไหนดูกี่เปอร์เซ็นต์ไหนดู rate ก่อน
1.440
1.44 แน่
อ่ะ วันนี้จะเปิดเท่าไหร่
งั้นเราเปิดคนละ3คลิก
ถ้าใคร
คนละ 30ตัว
มาแข่งกัน
มาแข่งกัน
ถ้าใครได้ก่อนชนะ
แล้วชนะได้อะไรอ่ะ
ไม่ได้อะไร แต่คนแพ้มีบทลงโท
อะไรอ่ะ
ษ ต้องเต้นอย่าแซวผมหน้าม้าหนู
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
ได้ได้แล้วไอ้ตั๋วฟรี6ใบนี่ทำอะไรออกมา
โอเค
คนละ3เหมือนกัน เผื่อตั๋วฟรีมา ใครก่อน เป่ายิงชุบเป่ายิงจุ๊บ จุ๊บ ทำไมลอกอ่ะ เธอก่อน
เอาแบบฟรีก่อนนะทุกคน
ฟรีก่อน
ไป
ไปเลยตั๋วฟรีเฮ้ยใครเขาดูกันเนาะ
คุกกี้อาร์คิมิส ไป
เขาใช่ไหม
ตาคุณ
ไป สกิปปุ๊บ
อุ้ยได้เป็นตัว
อ๋อนักกล้าม
นักกล้าม ทำไมต้องทำตาม มาตาหนูละ
ทำไมรีบอะคะหนูอะไรอะคอมมอนอีกแล้วอะ
ไม่ค่อยลุ้นเลยไป
ไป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 มันจบไปแล้ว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  ว้า มาเป็นตัว
เจ้าหญิง นางฟ้ามา
อันนี้เป็นนางฟ้าค่ะอันนี้เป็นเจ้าหญิง
สุดท้ายของฉันละค่ะ
นานเกิ
อ่ะตาสุดท้ายเดี๋ยวเราจะได้ไปถลุงแพ็คกันละ
น ไป น่า จบละ
มา
จบไวจัด
ต่อไปจะเป็นของจริงแล้วนะคะไปกันเลยไหมคะ
ตัวฟรี ไป
ไป
ไปเดี๋ยวใครก่อน ยิงจุ๊บ ได้ก่อนไป เอากดอะไรติดอะไรเนี่ยโอ้หน้ามาแตกค่ะหน้ามาหนู
สองตัว สองตัว
สองตัววิ่งไหมวิ่งวิ่งวิ่ง อันนี้เหรออันนี้เหรอมาเถอะมาเถอะใครอยากเห็น
นี้แหละ
junqko เฮ้ยไม่ใช่เหรอ โอ้เศษก็เอาอ่ะ
เสร็จ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าลุงจะเปิดได้อะไร ไป
อย่านะ เขียวอีเขียวอ่ะยังไงเนี่ยทำไมฉันดูตื่นเต้นมากกว่าเธออีก
มาแน่ๆ Strawberry Crepe
ไม่นะ
สองตัว
สองตัวเลยเหรอเต็ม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 อย่านะอย่าไม่ไม่ไม่
สองตัว เครปเค้ก
sparkling มา
แต่ยังมีลุ้นอีกตัวหนึ่งนะมันมีสองตัว
เฮ้ยจริงเหรอดูต่อดูต่อดูต่ออะไรอ่ะ
สตรอเบอรี
อย่าอย่า cutscene อย่ามาอย่า
่ เพิ่ม rate จริงปะเนี่ย เพิ่ม rate จริงปะเนี่ย
โอ้ยหูแมวจะหลุด
แต่ก็ได้สองตัวนะ
อันนี้นี่เรามาทีมชมพูเพื่อนน้องเลยนะคะต่อไปนี่มาหาแม่มานี่มา มานี่นั่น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  อันนี้แหละอันนี้แหละ cutscene
อย่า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 ไม่เคยเห็นเลย
เป็นไงวะเธอไม่เคยเห็นเลย cutscene วะ
ไม่ได้
อุตส่าห์ดีใจทำไมอ่ะแล้วมึงมี cutscene ทำไมอ่ะไอตัวเนี้ยยิดลั่นบ้าน
แล้วไป
ตึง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 ว้ายมาสองตัวสองตัวนี้มีแววว่าจะไม่รอดครับไม่รอดตาย มันวิ่งกันบ่อยมาก
มาดวงวันนี้ดวงวันนี้ดวงเรามาวันนี้ดวงเรามา
มันวิ่งกันบ่อยมากเลยเป็นเพราะว่าเราสวยแน่เลยเธอมันเลยตาวิ่งด้วยอ่ะมันไม่มามันไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะทุกคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันไม่มีอยู่จริงหรอกไม่
มาแล้วครับคุณ
ไม่ ไม่ ไม่ใช่ อย่าเสียใจไปนะคะน้อง junqko พี่จะปลอบน้องเอง
ไม่ได้คือเราต้องเต้นทั้งคู่เลยหรอ ไม่อยากเต้นเลย
อย่าแซวผมหน้านะหนู
ตัดตัด
เอายัง ต้องจุบกล้องด้วย จุบ
<laughs>
ไป จบ ข้าแพ้แล้ว ข้าแพ้แล้ว
ต้องเต้นแล้วหนึ่ง
ไปดิ หนึ่งสองปุ๊บโอ้โหมาตัวเดียว เหมือนโดนเหมือนกันแหละโดนเหมือนกันแหละเชื่อเลยโดนเหมือนกันแหละ <laughs> ตาแดงโดนเหมือนกันแหละทุกคน
เกือบครบเลยเนี่ยเศษอ่ะ
เราได้แต่เศษอะทุกคน
ต้องอยู่แบบมีความหวังนะคะ
เดี๋ยวมันก็มา
เปิดอีกสักทีไหม <laughs> รอบนี้เราช่วยกัน
น่าจะได้ รอบเนี้ยเราช่วยกันไม่ตาย
รอบนี้เราช่วยกัน ไม่ตายมีไม่ตายด้วยเหรอ
อ่ะแล้วใครกด ใครกดอ่ะปิดตาไม่ปิดตาแล้วมันจะลุ้นเหรอ ปิดตาแล้วมันจะลุ้นปะเธอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยมันวิ่ง
จริงเหรอ
จริง เฮ้ยมันวิ่งว่ะ cutscene มาหน่อยเหอะไม่เคยเห็น cutscene เลยเหอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะมาแน่เลยว้าย cutscene นี้ไม่เคยเห็นใช่แน่เลยใช่ปะวะใช่ปะวะ
วันนี้ล่าเหรอ
เฮ้ยวันนี้เลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่
บ้าเธอหลอกเขาส้ตรอเบอรี่หอได้ครั้งสุดท้ายยังไงกูก็ต้องเต้น
โอ ได้ครั้งสุดท้าย จบแล้ว
ยังไงก็ต้องเต้นแม่
ไม่มาตอนนี้อ่ะ
มาทำไมอะเทคนิคนี้ใช้รู้ว่าดูฉันดูฉันจิ้วจิ้วเอาไปเลยไม่เล่นด้วยเลยแล้ววะ ไม่ทันแล้ว น่ารักอะน้องมันสีชมพูด้วย
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะคะก็ถ้าเกิดอยากให้พวกเราทำคลิป อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ละกันนะคะแล้วก็ฝากติดตามที่เพจด้วยนะฮะแล้วก็ เราจะไปเต้นกันที่ไหนเนี่ยใน TikTok ด้วย
ใช่ค่ะอย่าลืม follow TikTok
โอเคครับก็เอาครับเฉยเลย
<laughs>
<laughs> โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๋มจุ๋ม